สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านครับ ครับอยากสู่ช่องแบบนี้ครับลุงพลเข็นเองครับพี่ครับโอ้โหนี่
เจ้าได้บ่
แจ๋ว
อ่านเจ้าก็คือข่อยตัว เออเพิ่นซื้อ เจ้าบอกสัตว์แท้ ไอ้ปืนยังบอกสัตว์แท้
นี่ครับ เอฟ ซี ครับลุงพลเข็นเองครับ
เก้าเก้าหนึ่ง
เอฟ ซี ครับ
มันมันมีคนมาบอกแล้วว่าบ่มักเราก็บ่ซื้อแล้ว ไปก็บ่ซื้อ
ลุงพลลงมือทำเองครับพี่
เออ เออ คือกันนะเฮาจ้ะ
โอ้ ครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่ครับทีมกกอกนะครับ เปิด อ๋อ แจ๋ว
ป้าดาถ้าไม่เคยทำอย่าไปใกล้เด้อมันดีดตาเจ้าเด้อใบเมนอ่ะ
เอาไปไกลเด้อดีเด้อ
เอาคนที่เคยทำอ่ะ
ได้ไหมได้บ่ทำงานแล้ว
พี่หนึ่ง ถ่ายก่อนถ่ายก่อน ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวคุยธุระแป๊บนึง
งานมันมีเนี่ยมันหนัก งานทำงานถึงงานได้ไหม เต็มเลยนะ
ก็ไม่มืดแต่ไม่มืดแต่วะ เออ
ตัดแล้วก็ซ้ำขึ้น เหยียบไว้โหนะไม่ต้องไปมองคนอื่นเหยียบไว้เข้ามา เบรก
เดี๋ยว โอเค
โอ้ย ว้าวว้าว
มาเด้อมาเด้อพอลงมาเด้อ แอ๊กแอ๊กกันเลยทั้งนี้นะ
เบรกมันแข็ง
โอ้ไม่ค่อยดี
อ๋อ
เอาน้ำมาลดหน่อย เอาสายน้ำมาลดแน่หน่อยพื้นหน่อย มันแห้งเกินนี่ พยายามมาลดหน่อย
โอ้เมื่อกี้รถเข็นก็บอกว่าเบิร์ดแล้ว
เอามาลดตรงนี้ดิ มาตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนพี่
มาแล้ว
เอาเลย
เอายก
เฮ้ยตกใจ ตกใจเลย
หมุนหลายๆรอบผู้ใหญ่หมุนออกกว้างๆรถน้ำนะหมุนแห้งๆรถ เออ
เต็มแล้ว เอาลงมาที่นั่นละ ไหน
ให้ทำมาเลยผู้ใหญ่
มา รอ พอเปลี่ยนไปพอเปลี่ยนไปคนขายไว้ขนาด คนบ่ได้เห็นน้ำเด้
นี่ครับเราก็จะให้พี่ครับช่วยร่วมด้วยช่วยกันครับทั้งหมดก็ปูไวเมดนะครับ นะครับเทปูนเสร็จก็นะครับ เราก็จะไปการไปเอาเต็นท์กันนะครับ นี่สิบรรยากาศนะครับ ช่อง นะครับเขาบอกจะแล้วนะครับ ช่องบ่าวมืดนะครับ สิครับ โอ้โหรถปูนน่าจะมาเมื่อวานเนาะ
ถ้ามาเมื่อวานได้งานเข้า
งานเข้า
มีการจะตามสี่คน
<laughs> สาวสาว นี่ครับบ่าวมืดนะครับพี่ครับเจ้าของช่องพี่ครับตัวนี้มานั่งเกาะอะไรไปเรื่อยเปื่อยพี่ครับ
ยังเหนื่อยนะครับตรงเนี้ย
เออ เหนื่อยมากไหมเหนื่อยมากไหม แปะสู้สู้แปะสู้สู้
เออถ่ายให้แต่มืดอ่ะนะ บอกไม่ถ่ายให้นะ
เอาไอ้นี่ไอ้เต๋อ
เออลำเอียงกันจริงๆเลยอ่ะ
ไอ้เต๋อ ไอ้เต๋อไปไหนอ่ะ
ยูพี่ยูพี่ยูพี่เอาเอาไม้กวาดปูนมาเลยพูด
ไม่ฟาดไม่ฟาด
ไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้
เอา รถรถรถ
เอาไปเอาไปรถเข็นรถเข็น เออมามา
เป็นคนละครับ
รถเข็นขาดหมดแล้วครับ
เร่งบูนะองปู่ไอ้ตีครับปูนนะครับ มาแล้วนี่ครับมาแล้วนะครับ อ๋อนี่หน้าที่คือบอกพองเดียว
แต่
โอ้หน้าที่ของบ่าวมืดสิครับโอ้โหมันชันลาดจริงๆหมอนี่นะครับ
ท่านนี่สน เมาแตะมือไหนเมาแตะมือไหนต้องบอกความเลย
มีวันแล้วเมา
มันเมาแตะมือไปขายยางกันกว่า
อาทิตย์นึงเมาอยู่
เมื่อเมื่อเมื่อไอ แม่น้องพ้อยมากคนเดียวเลยนะผมว่าเนาะ
อาทิตย์นึงเมาอยู่แปดมือเนาะ
โอ้บ่เมาไปสองหมื่นเลย
เมาอยู่แปดมือได้อาทิตย์นึงนะ เกินที่การเอาอีก
เอ
เลย
เอสู้สู้
อ่า
ยกขึ้นยกขึ้น
ยกรางยกรางให้นะจะให้สับรางมันไม่ถนัด
นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศครับนะ เราก็ ช่วยทำงานครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ เฮ้ยลงไงวะมืด